โอเคครับวันนี้ก็ความพัฒนาสำนักนะครับ ยุคสร้างอันนี้บ่อ บ่อนะครับบ่อ บ่อเลี้ยงปลานะครับไปง่ายเลยนะครับมีน้ำตกน้ำตกตรงนี้ด้วยนะ กำลัง อันนี้กี่คิวนะพี่ ปูนกี่คิวพรุ่งนี้
ห้าคิว
ห้าคิวคิวละสองพันครับใช่ไหม
ครับ
ห้าคิวคิวสองพันครับหมื่นหนึ่งพอดีนะ
ทางเข้าอีกห้าคิว
ทางชื่อห้าคิวครับสองหมื่นพอดีครับทางเข้าเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับที่ว่ายุคเปลี่ยนแปลงครับว่าเป็นอย่างไรนะครับโอเคนะเดี๋ยวถือให้ครับอันนี้นะครับเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ จะยุคเปลี่ยนครับยุคเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้ใช้ปูนทั้งหมดห้าคิวนะครับคิวละสองพันนะครับก็ร่วมได้นะครับห้าคิวตรงนี้นะ ดูแล้วกันกดแชร์เยอะแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น สะพานข้ามนะครับเมืองบาดาลนะครับอันนี้จะเป็นลานปู่นะครับลานปู่ ลานปู่ ลานปู่ตอนนี้กำลังเร่งปูศิลาแรงอยู่นะครับศิลาแรงมารอแล้วนะครับแต่ว่า กำลังเริ่มทำนะครับเริ่มเริ่ม เริ่มทำบางแต่ละส่วนนะครับให้มันสวยงามนะครับอันนี้ก็พยายามเข้าแบบอยู่ เข้าแบบอยู่สำหรับบ่อเนี่ยนะครับห้าคิวนะครับคิวสองพันก็หมื่นหนึ่งพอดีนะครับนะใครมีโชคมีลาภหรือใครจะร่วมบุญได้ก็ร่วมนะครับผมนะอันนี้ เป็นสะพานให้ทุกคนได้ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวก็จะปูศิลาแรงข้ามไปนะครับก็จะมีปลาคาร์ฟครับใครเอาปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆมาได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ ครับหรือไม่ก็แรดเผือกตาตาแดงก็ได้นะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นสวนนะครับสวนนะครับสวนตอนนี้ก็เริ่มจัดแล้วนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะจัดสวนให้มันสวยกว่านี้นะครับแม่ธรณีก็ไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้รองรับนะครับรองรับ งานวันที่เจ็ดที่แปดนะครับเจ็ดแปดนี้นะครับอันนี้ก็คือพญานาควิปัสสิโกนะครับ อาจจะรกๆนิดนึงนะครับรกๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนะก็อันนี้นะที่ว่าทำไว้ผมก็เลยเอาพวกต้นมงต้นไม้นะครับมาปลูกให้มันเลื้อยนะครับแล้วก็กบไปแล้วนะครับกบไปแล้วนะครับตอนแรกตรงนี้ว่าจะเป็นบ่อนะครับบ่อก็เอาไว้อยู่บริเวณด้านหน้าที่เดียวนะครับเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้นะ ก็จะมีน้ำล้นน้ำล้นลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็ไหลลงบ่อเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนรอบๆก็เป็นสวนแล้วนะครับจัดนะปูหญ้าเรียบร้อยนะครับปูหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพญานาควิปัสสิโกนะครับ ที่หลายท่านเนี่ยนะครับเตรียมตัวมาได้นะครับ ในวันที่เจ็ดและแปดนี้นะครับนะอันนี้ก็บริเวณลานปู่นะครับลานปู่นะลานปู่ ก็เริ่มปูแล้วนะครับเริ่มปูแล้วนะครับก็คงจะเต็มแล้วนะครับ นะเต็มแล้วในวันสองวันนี้นะครับไอ้บาสนะนี้ก็นะลูกหญิงครับ นะก็มาช่วยทำนะครับ เห็นนะครับสะพานนะครับสะพานก็จะเดินข้ามทางนี้นะครับตรงนี้จะเป็นต้นไม้ปลูกกั้นนะครับปลูกกั้นยาวเลยนะครับแยกเมืองกันนะครับระหว่างเมืองบาดาลแล้วก็เมืองยักษ์นะครับ ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับความสวยงามนะครับสวยงามนะ อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็คงจะมีน้ำตกน้ำตกก็จะอยู่บริเวณทางนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูแล้วกันน้ำตกนะครับเดี๋ยวเดินข้ามไปนิดนึง อันนี้ก็ลานกุมารยักษ์นะครับแล้วก็กำแพงด้านหน้า อันนี้อิฐนะครับเที่ยวนี้ประมาณเก้าหมื่นครับเก้าหมื่น ลงมาแล้วนะครับก็น่าจะเหลืออีกเที่ยวหนึ่งนะครับใครจะเป็นเจ้าภาพอีกสักเที่ยวหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้ จะได้แบบนะเต็มๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นน้ำตกนะครับน้ำตกจะอยู่บริเวณด้านนี้นะครับก็ทำเป็นรถหลั่นไปนะครับน้ำตกวางหินวางอะไรนะครับอันนี้ นะเพื่ออยู่บริเวณมุมด้านหน้านี้นะครับอันนี้จะเป็นสำนักป้ายเรานะครับวิมานอสูร นะเดี๋ยวว่าเร่งครับเร่งรีบกันเลยแหละนะครับทำนะไม่ว่าจะเป็นงานบวงสรวงพญานาคหรือไม่งานไหว้ครูเรานะครับนะถ้าดูไปปั๊บนะครับภูมิทัศน์ต่างๆเปลี่ยนไปเลยนะครับถ้าเกิดเอาเต็นท์ออกอะไรออกก็คงจะสวยงามนะครับเพราะมีสวนขึ้นมาจับแล้วนะครับหญ้าก็เริ่มปูแล้ว เดี๋ยวก็ปูหญ้าอีกนะครับแล้วก็มาเดินดูตรงนี้นะครับนะเดินดูตรงกำแพงนะครับกำแพงอีกสิบคิวนะครับ นะเอ้ยอีกห้าคิวห้าคิวนะอันนี้ก็บริเวณนี้จะทำเป็นสวนเช่นกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะครับสวน ก็จะมีศิลาแลงปูเป็นทางเดินนะครับปูเป็นทางเดิน เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณต้นไม้ตามซอกเนี่ยนะครับ อันนี้ก็บริเวณด้านหน้านะครับกำแพงเราก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นกำแพงศิลาแลงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูประตูรั้วนะครับใครจะเป็นเจ้าภาพนะครับ คิวละสองพันนะครับด้านหน้าก็ใช้ห้าคิวครับ อันนี้ก็เดินมานะครับอันนี้จะเริ่ม ปูหญ้าครับปูหญ้านะครับปูหญ้าแล้วนะครับปูหญ้า นะก็สำหรับเวลาคนมารอหรือว่างานปีก็มานั่งที่สนามหญ้าได้ครับเอาเสื่อเอาต่างๆมาปูนะครับค่อยๆปรับไปเรื่อยนะครับปรับเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นลานพระพุทธชินราชนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับเสร็จแล้วก็คือคือเอามาตั้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ต้องปูศิลาแลงจนจบนะครับอันนี้ก็ด้านหน้าคนมาไหว้ด้านหน้าได้นะครับ ให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นลาน นะครับพญายมราชนะครับของประจำสำนักเลยครับใจกลางนะครับอันนี้ลานพญายมนะ ลานนี้ก็รอ อาจารย์เสรีมาทำนกหัสดีลิงนะครับแล้วก็ ลาน ผูกนะครับผูกผ้าแดงนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มผูกกันแล้วนะ นี่ประตูรั้วนะครับประตูรั้วด้านหน้านะครับที่ว่าอีกห้าคิว ที่ต้องใช้อีกห้าคิวนะครับวันนี้ ก็ทำให้มันสูงขึ้นนะครับเพื่อรอ รอรับรถใหญ่นะครับเพราะว่า น่าจะมีรถใหญ่เข้ามาอยู่แล้วนะครับในอนาคตนะอันนี้ด้านหน้าแล้วนะครับ อ่ะดูแล้วกันนะครับวันนี้ ปึ๊บ นะก็กำลังทำรางอยู่นะครับแล้วก็เทปูนอีกประมาณห้าคิวนะครับยาวเลยนะครับ ใช้ปูนใช้อะไรต่างๆอย่างดีเลยครับวางไว้เพราะกันรถใหญ่เข้ามานะครับง่ายๆเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตน่าจะมีรถใหญ่รถแรงต่างเข้ามานะจะได้ รองรับได้นะครับรองรับได้นะครับนะความกว้างอะไรก็เปลี่ยนไปนะครับตอนนี้กำลังนั่ง ไล่ทำมันอยู่นะครับเรื่องความพัฒนาของสำนักนะครับเปลี่ยนไปเยอะนะครับใครที่ไม่ได้มานะครับ นะเดี๋ยวจีนลงแน่นอนแหละนะครับเดี๋ยวประมาณ น่าจะอาทิตย์นี้นะครับจีนก็มาครับจีนก็มานะครับจีนก็มานะ ถ้าเดินมองแนวนี้นะครับอนาคตก็จะเป็นสวนเลยนะครับก็จะมีหญ้าสีเขียวปูแล้วก็มีทางเดินเป็นศิลาแลงเนี่ยนะครับให้ทุกคนเนี่ยเดินเข้าไปนะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับเดินเข้าไปไหว้สักการะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามร่องไม้ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะอันนี้ นี่นะครับ อ๋อนี่ห้าคิวครับนี่ห้าคิวนะตรงนี้ห้าคิวนะครับห้าคิวคิวละสองพันนะครับก็เท่ากับว่าสิบคิวอะนะครับคิวละสองพันก็เป็นสองหมื่นครับที่ผมต้องจ่ายที่ผมต้องจ่ายนะครับ นะครับไปตั้งแต่เริ่มถมคิวแรกครับอ๋อไปตั้งแต่เริ่มถมคิวแรกนะครับอันนี้ก็ได้ครับมาช่วยแบ่งเบาได้เช่นกันนะครับผมนะใครที่ดีแล้วนะครับดีขึ้นต่างๆนะครับคิวละสองพันนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับสำหรับงานปูนนะครับสองหมื่นครับสองหมื่นนะสองหมื่นอยู่เลยนะครับอันนี้ห้าคิวก็หมื่นหนึ่งตรงนั้นก็อีกห้าคิวก็หมื่นหนึ่งก็รวมเป็นสองหมื่นแล้วนะครับเผื่อช่วยได้นะครับเผื่อช่วยได้นะครับตอนนี้รถผมก็จอดอยู่ด้านนอกนะครับด้านในก็ ยังเข้าไม่ได้นะครับเข้าได้ทีนึงวันเสาร์ใช่ไหมพี่บุญ วันเสาร์เข้าได้ครับเสาร์เช้าเข้าได้เช้ามาเข้าได้เลยนะครับตอนนี้ก็เขาเรียกว่ากำลังเร่งทำประตูอยู่นะครับ อันนี้ก็ความเปลี่ยนแปลงนะครับ รอบๆนะครับก็เริ่มเขียวขจีชะอุ่มไปแล้วนะครับสำนักผมก็สิบห้าไร่นะครับ สิบห้าไร่สิบสี่ไร่กว่านะครับตีไปสิบห้าไร่นะผมว่าเยอะนะครับเยอะเนี่ยอันนี้เป็นลานพญายมนะครับที่ทุกคนมาสักการะและไหว้นะครับ นี่เป็นศิลาฤกษ์นะครับเดี๋ยวจะไว้ จะไว้ทำสร้างศาลาเนี่ยนะครับศาลานะ เนี่ยมีต้นมงต้นไม้เข้ามาแล้วครับศิลาฤกษ์ที่วางไปนะครับก็จะสร้างอยู่บริเวณตรงนู้นแหละครับโล่งๆนะครับเพราะผมจะรื้อ รื้อบริเวณที่รับสิทธิ์ปัจจุบันทิ้งนะครับที่ตรงจอดรถเอาผ่านนะครับนะรื้อทิ้งไปนะครับแล้วก็ ย้ายกระเถิบเข้ามาข้างหลังครับเป็นศาลา นะที่มีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนขนาดสิบสี่เมตรอยู่ด้านในนะครับ นี่เป็นปู่พญายมราชนะครับประจำสำนักนะครับมาไหว้ขอพรได้นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะหลายคนก็ มาขอพรสำเร็จกัน นะหลายรายแล้วนะครับ นะมีคนหนึ่งก็ถวายเงินนะครับผมนะเกือบเกือบล้านแล้วนะครับแปดแสนนะก็มาบนบานกับท้าวเวสกับพญายมไว้นะครับ นะนี่ก็ผมก็มาสร้างให้เห็นนะครับ นะนี่คือพญายมราชนะครับประจำสำนักนะครับลูกศิษย์ไม่ติดเนี่ยดูนะครับอันนี้ เสียงโอเคนะครับดังอยู่นะครับอันนี้พญายมนะครับพญายมประจำสำนักเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยมานะครับก็มากราบขอพรได้นะครับเป็นสำริดนะครับเนื้อสำริด นะของผมทำดีนะครับไม่มีปูนนะครับ นั้นน้อยนะที่ผมจะใช้ปูนนะครับน้อยมากนะครับทำก็คือไม่มีบล็อกสำเร็จรูปนะครับทำจริงๆนี่คือปู่พญายมราชประจำสำนักนะครับลานศิลาแรงก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับลานพญายมนะครับวันนี้ ประมาณปีกว่าๆนะครับที่ผมย้ายมาอยู่เนี่ยนะครับปีหกเดือนแล้วนะครับ อันนี้เป็นยุคสร้างจริงนะครับมันหมกยุคปาร์ตี้ไปแล้วนะครับที่ทุกคนเมื่อก่อนนี้นะครับมองภาพเฮ้ยอาจารย์แม่งกินเหล้าอะไรต่างๆครับตอนนี้ มาทำแล้วนะครับ ลูกศิษย์ที่เหลืออยู่ก็จะอยู่ในยุคสร้างนะครับยุคสร้างจริงๆนะครับอันนี้ก็จะรื้อนะครับทุบห้องครัวทิ้งนะครับนี่เป็นโรงทานนะครับโรงทานนะก็จะทุบบริเวณเฉพาะห้องครัวเนี่ยนะครับทิ้งนะครับทิ้งออก องค์ปู่จะอยู่บริเวณด้านในนะครับแต่ว่าจะ ทุบบริเวณเนี่ยนะครับในห้องนี้ทิ้งครับในห้องนี้ครับเฉพาะห้องนี้ครับทุบทิ้งเลยนะ ทุบทิ้งเพื่อสร้างศาลานะครับนะศาลาก็จะอยู่บริเวณนะครับบริเวณละแวกละแวกนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ไหว้กันนะครับอันนี้ก็มาดูด้านหลังองค์พญานาคดีกว่านะครับ หลายคนก็ อาจจะได้ดูครับพาทัวร์ครับพาทัวร์นะความเปลี่ยนแปลงของสำนักนะครับตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นที่ลงทานนะครับถ้าเกิดงานไหว้ครูเนี่ยครับจะกางเต็นท์ลงทานกันตรงนี้นะครับ นี่ก็ด้านหลังนะครับองค์พญานาควิปัสสิโกนะครับ แล้วก็ ปูสวนปูหญ้าแล้วนะครับปูหญ้าแล้วนะ อันนี้ ด้านหางด้านอะไรต่างๆนะครับ ความสวยงามนะครับขององค์พญานาคนะครับเดี๋ยว รอใกล้วันงานเนี่ยนะครับก็คงจะมาพ่นสีอีกทีนึงนะครับพ่นสีอีกทีนึงนะมาไหว้มาขอพรได้นะครับเดี๋ยวไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านหน้าแล้วกันนะครับด้านหน้าเรานะครับ ตรงนี้รื้อทิ้งนะครับตรงนี้รื้อทิ้งครับน่าจะประมาณปีหน้าเนี่ยผมว่าได้รื้อทิ้งแล้วนะครับตรงเนี้ยนะถ้าเกิดศาลาขึ้น ผมสามารถรับสิทธิ์ที่ศาลาได้ผมก็รื้อแล้วนะครับรื้อแล้วรื้อแล้วนะครับรื้อแล้วนะ ไหว้ครูเดือนมีนาคมนะครับไหว้ครูเดือนมีนานะครับอันนี้สวัสดีครับผมวันนี้ตาเด็ดนะครับว่าไงบาสไปยิงอะไร อ๋อยิงห้องโอเคไปยิงห้องผมนะครับ อันนี้ลูกตาเด็ดอีกคนหนึ่งแล้วครับตอนนี้นะ อ่าอันนี้นะ ปึ๊บ นี่ก็บริเวณลานนะครับลานลานยักษ์อสูรเรานะครับลานยักษ์นะ องค์ปู่ท้าวเวสเราไม่เหมือนใครนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าองค์ปู่ท้าวเวสหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามนะครับ รอออกมามันก็คือรอออกมาปั๊บตรงนี้มีหมอกควันนะครับควันละอองต่างๆเหมือนสวรรค์แหละนะครับผมวางระบบน้ำให้หมดแล้วนะครับเป็นละอองละอองนะครับ นะจะจะเย็นนะครับจะเย็นตลอดเลยนะครับละอองน้ำผมก็ วางไปแล้วแค่ต่อเข้าระบบนะครับ อันนี้คือองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ หล่อสำริดนะครับอันนี้ ใครลองสร้างดูนะครับนะว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับ หล่อจากสำริดสูงประมาณเกือบเกือบหกเมตรเนี่ยนะครับ แพงนะครับไม่ถูกนะครับแล้วก็สี่เสนามหามาตย์ยักษ์นะครับก็จะขึ้นบริเวณเสาเนี้ยแหละครับเสาปูนเนี่ยนะครับที่หลายหลายเห็นหลายคนเห็นแบบนะครับสี่เสนาก็จะมาประจำตรงเสาเลยนะครับผมนะ ก็บอกแล้วยุคนี้คือยุคสร้างนะครับยุคสร้างจริงนะครับหมดยุคปาร์ตี้ไปแล้วนะครับตอนนี้นะอันนี้ก็จะเป็น กุมารยักษ์นะครับกุมารยักษ์รูปพระเวทนะครับอันนี้ นะไม่เหมือนใครหรอกนะกุมารยักษ์นะ ปึ๊บนะครับ อันนี้นะใครมาไหว้ขอพรได้ครับเสาร์อาทิตย์หรือมาทุกวันได้นะครับอยู่นะครับอยู่นะ ดูความสวยสดงดงามนะครับอันนี้ก็คือองค์กุมารยักษ์นะครับ แล้วก็องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ผมเป็นอะไรที่สร้างแล้วคือสร้างดีเลยนะครับสร้างไม่ดีไม่เอาครับ ในยักษ์เฝ้าวัดนะครับไม่ใช่ท้าวเวสนะครับผมก็เลยไม่สร้างนะครับก็สร้างทันทีก็คือสร้างให้ดีไปเลยนะครับสร้างทั้งทีก็คือสร้างให้โลกรู้เลยนะครับว่าท้าวเวสคือแตกต่างจากพวกยักษ์เฝ้าวัดหรือยักษ์ธรรมดาทั่วไปนะครับอันนี้นะก็มาหลบอยู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวรอเสร็จแล้วคงจะอลังการน่าดูนะครับอันนี้ก็เขาเรียกกำลังวัดแบบอยู่นะครับน้ำตกนะน้ำตก ตรงนี้นะครับกำลังวัดเดี๋ยวเอาหินมาวางทำน้ำตกนะครับ แล้วมีน้ำไหลต่างๆก็จะมีปลาอยู่บริเวณสะพานข้ามนี้ครับคนที่จะมาถ่ายรูปที่สะพานได้นะครับนี่ถ้าเกิดเอาเต็นท์ออกนะครับวิวจะสวยนะครับ ถ้าเกิดรื้อนะครับรื้อที่รับสิทธิ์นะครับออกก็จะสวยเช่นเคยนะครับเพราะว่า มันก็จะโล่งโปร่งนะครับโปร่งเลยนะครับโปร่งลานนี้จะเป็นลานโล่งๆนะครับ งั้นก็กำลังปู ศิลาแรงอยู่นะครับ แล้วยกเป็น step นะอ่าอันนี้ก็คือ step ลงไป อนาคตก็คือต้องยกพื้นขึ้นมาตรงนี้มันต่ำนะครับเห็นไหมครับก็ยกพื้นขึ้นมาอีกนะครับเพื่อให้สูงเป็นบันไดสักสองสามขั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ด้านใน นะครับก็เดี๋ยวรอศาลาเสร็จก็จะไปไว้ดีด้านในศาลานะครับอันนี้ก็จะเป็นยักษ์เฝ้าศาลาไปนะครับเพราะศาลาก็จะมีบันไดขึ้นห้าขั้นนะครับยักษ์สองตนนี้นะครับก็จะอยู่ เฝ้าที่ศาลานะครับบนทางขึ้นนะครับได้ทำแท่นให้นะครับนะทุกอย่างมีที่มาที่ไปและที่วางไว้แล้วนะครับเห็นไหมก็ไม่เหมือนใครครับนี่คือเป็นยักษ์อีกตระกูล นะอีกยักษ์อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ อันนี้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือยักษ์อีกเวอร์ชันหนึ่งและตระกูลหนึ่งก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับใครที่มานะครับเข้ามาได้นะครับเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น บริเวณรอบๆเลยนะครับถ้าเกิดได้ดูนะครับใครที่ไม่ได้มานานนะครับก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับความเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับเยอะมากนะเป็นยุคสร้างจริงๆนะครับ ใครจะร่วมบุญปูนก็ได้นะครับคิวละ สองพัน นะครับใช้ทั้งหมดสิบคิวนะครับก็จำนวนเงิน สองหมื่น บาทแล้วนะครับ นะใครเผื่อนะ ร่วมบุญหรืออะไรต่างๆก็ inbox เข้ามานะครับเพราะว่าศิลาแรงก็เพิ่งจะมาถึงเมื่อวันจันทร์นะครับถึงวันจันทร์เนี่ยนะครับศิลาแรงนะครับสำหรับกองแค่นี้นะครับคุณเห็นนะครับรวมๆ เก้าหมื่น บาทนะครับอันนี้ครับกองแค่นี้เองนะครับ นะรวมๆ เก้าหมื่น นะครับคุณเห็นไหมเราใช้ไม่รู้กี่ใช้ไปสี่เที่ยวแล้วนะครับสี่เที่ยวแล้วนะครับ ในเฉพาะค่าศิลาแรงก็นะเท่าไหร่แล้วนะครับรวมค่าแรงที่ทำ นะเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นที่สวนในอนาคตนะครับก็ขอบคุณแล้วกันนะครับทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับผม